เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนโมติว่า 295 ซีซีนะคะ พร้อมกับยกกระชับคนไข้เคสนี้นะคะ มีปัญหาในเรื่องของเต้านมหย่อนคล้อย เนื่องจากคนไข้ของเราลดน้ำหนักลงมา 20 กิโลทำให้มันมีความหย่อนคล้อยกับเนื้อนมที่มันฝ่อ พร้อมกับหัวนมที่ทิ่มลงด้านล่างหลังทำทันทีนะคะ เนินหน้าอกอวบอิ่มขึ้น มีเนินที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เต้าทั้งสองข้างกลมสวยหัวนมยกตั้งขึ้น มีวอลุ่มที่สวยงามนะคะ เคสนี้คุณหมอได้ทำการย้ายหัวนมมาให้สูงขึ้น พร้อมกับตัดเย็บยกกระชับในส่วนที่หย่อนคล้อยให้หายไป เคสนี้เป็นแผลแนวตั้งไม่ต้องตัดไหมแผลเนี่ยเรียบเนียนไปกับผิวหนังของเราได้เลยหลังจากที่เข้าที่แล้วนะคะ เสริมหน้าอกที่ไอดอลลี่ไม่เจ็บอย่างรถ10 ล้อทับแน่นอนนะคะผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ